สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเราในรายการ PakStore at Home เจอกับพวกเราเป็นเทปแรกนะคะ
PakStore at Home
วันนี้มาในธีมของ Camping นะคะ จัดชุดจัดผมแล้วก็ฉากนี่แบบว่า Camping กันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เรามีอุปกรณ์และไอเทมเด็ดๆนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการกางเต็นท์กันค่ะ มาถึงไอเทมที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นี่เลย สายลากจูงรถนะคะ ใช้ในกรณีฉุกเฉินรถเสียนะคะ เราก็สามารถใช้เชือกเนี่ยจูงกับรถที่ผ่านไปผ่านมาได้นะคะ วันนี้เรามี 2 ตัวด้วยกัน รับน้ำหนักได้ 3,000 กิโลกรัมและ 4,000 กิโลกรัมค่ะ มาเริ่มที่ตัวแรกเลย
ค่ะสำหรับ 3,000 กิโลกรัมนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะลดเหลือ 550 ค่ะ จากราคาปกตินะคะ 750 เลยค่ะ ก็คือคุ้มมากเหลือแค่หลัก 500 เอง
ส่วนตัวนี้นะคะ สีแดงแบบนี้รับน้ำหนักได้ถึง 4,000 กิโลกรัมนะคะ จากราคาเต็ม 950 เหลือเพียง 750 บาทค่ะ เอาไว้บนรถ โอ้ยไปที่ไหนก็อุ่นใจค่ะ มาถึงไอเทมกลุ่มของตาข่ายนะคะ ไปกางเต็นท์แบบนี้เราก็ต้องมีตาข่ายแบบนี้เลย เริ่มที่ตัวแรกนะคะ ตาข่ายอันนี้ขนาด 30 x 30 เซนติเมตรนะคะ
นี่นะคะก็จะมาเป็นรูปแบบแพ็คแบบนี้เลยนะคะ ก็คือขนาด 30 คูณ 30 เซนในราคาเพียง 90 บาท และยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้นะคะ
90 เอง
โปรเดือนนี้ย้ำว่าเดือนนี้เท่านั้นถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ในราคา 90 บาทเหมือนเดิมแหละ แต่ซื้อ 2 แถม 1 ไปเลย
โอ้ยคุ้มมากเลย อันนี้ก็เอาไปขึงกับพวกตะกร้า หน้ารถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ เอาไปรัดของหลังมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคะ หรือว่าเอาไปคลุม
ใช้คู่กับรถเข็นเราก็ได้นะ
ใช่รถเข็นนะคะ ที่เรานำเสนอไปนะคะ
ใช่
คุ้มค่ามากๆ แล้วก็มีตะขอเกี่ยวทั้งหมด 6 ตัวนะคะ สามารถขึงได้แบบแน่นมากเลยเนี่ย
ก็คือคุ้มมาก มาหารกันซื้อเดี๋ยวนี้ 2 แถม 1
อ๋อ เออเนาะ คุ้มค่ามากๆเลยทำจากยางพารา 100% ด้วยดีมาก ถ้าเกิดว่าอยากได้ขนาดใหญ่กว่านี้ล่ะคะ เราก็มีนะคะสำหรับใช้กับรถยนต์นะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะ เรามี 3 ขนาดที่จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ
ค่ะ ก็มีขนาดแรกนะคะ 100 คูณ 130 เซนติเมตรนะคะ ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 510 บาทนะคะ แต่เราจัดโปรเหลือเพียง 395 บาทเท่านั้นค่ะ
มากเลยอะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีขนาดต่อไปนะคะ 120 คูณ 210 เซนติเมตร ขนาดใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ จากราคาเต็ม 700 บาท เหลือเพียง 595 บาท เท่านั้นค่ะโหอันนี้ใหญ่มาก
คุ้มมากเลย
สามารถคลุมท้ายรถกระบะได้แล้วก็ rack นะคะ คลุมของเวลาเราไปแคมป์เนี่ยของจะเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นของเราของครอบครัวไหนจะของหมาของแมวอีกนะคะดังนั้นถ้ามีตาข่ายเนี่ยเราก็จะคลุมของจะไม่ตกหล่นไปแน่นอนค่ะ
ค่ะและขนาดสุดท้ายที่ลดราคานะคะ ก็คือขนาด 100คูณ160 เซนค่ะ ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 1,450 บาทนะคะ แต่ตอนนี้เดือนนี้ค่ะลดเหลือ1,000
เท่าไหร่คะ
เดียวเท่านั้นค่ะ
พันเดียวโอ้ย่
ใช ก็คือได้ของที่คุณภาพดีแถมยังราคาถูกอีก
ก็ถือว่ามันก็คุ้มอยู่อะหลากหลายขนาดลองเลือกกันดูนะคะลองวัดขนาดกระบะก็ได้เนาะ ว่าแบบใช้กับอะไรเหมาะที่สุดนะคะ
ใช่ และไม่ได้มีแค่3ขนาดนี้เรายังมีให้เลือกกันอีกชมได้ที่ไหนคะพี่ลูกหมี
อ๋อมี ถ้าเกิดว่าอยากไปดูสินค้าเพิ่มเติมนะคะไปดูที่ Website pakstore.net เลยค่ะแล้วก็จะมีสินค้าหลากหลายประเภทแบ่งตามกลุ่มการใช้งานด้วยนะคะลองเข้าไปชมกันดูนะ ไอเทมต่อไปนะคะ Safety Cutter ค่ะ มันเป็น Safety Cutter ยังไงคะน้องเพลง
คัตเตอร์ตัวนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าใบมีดจะซ่อนอยู่ข้างในตัวคัตเตอร์ มือไปโดนเนี่ยไม่บาดมือแน่นอนเหมือนคัตเตอร์ทั่วไปนะคะ
อ๋อไม่โดน
แล้วตัวใบมีดเนี่ยขอบอกเลยว่าคมมาก คมจริงๆ ตัดทุกอย่างขาดหมดปัญหาเรื่องแบบใบมีดไม่คมตัดของไม่ขาดเลยนะคะ สามารถนำไปตัดถุงขนมถุงอาหารถุงอะไรได้หมดเลย เพราะว่าตัวนี้เป็น food grade นะคะ
อ๋อ
ใช่ ก็คือเวลาไป Camping อะไรเงี้ย เวลาเราซื้อกับข้าวหรือซื้อของพวกอะ ห้างสรรพสินค้าต่างๆมาซูเปอร์มาร์เก็ตมา
ค่ะ
แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยตัดปุ๊บได้เลย
งั้นเดี๋ยวเรามาลอง
ใช่
test กับถุงดูแล้วกันอันนี้เป็นถุงฟอยล์ที่ค่อนข้างหนานะคะถ้าคัตเตอร์ไม่คมนี่ก็คือเอาเข้าไม่ได้เลยนะเพราะมันทั้งหนาทั้งเหนียวเนาะถุงแบบเนี้ย
ใช่
ดูนี่นะคะ
โอ้โห
โอ้โห
คมมาก บอกเลยว่าอันนี้คมจริงๆ ค่ะ แล้วฟังก์ชันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ พี่ลูกหมีเห็นด้านท้ายไหมคะ
ค่ะ
ว่ามีอะไรแหลมๆออกมา ลองเอามือจับได้
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ไม่เจ็บไม่บาด ก็คือใช้กรีดกล่อง เวลาสมมติอะสั่งพัสดุมาอย่างนี้ สายแกะสายสั่งเราก็คือกรีดได้เลย
อย่างนี้เนาะ
เร็วมาก ไม่ต้องใช้คัตเตอร์ ก็คือครบอะจบในหนึ่งเดียวหนึ่งอันไปเลย2ฟังก์ชัน
ค่ะ แล้วก็สามารถเอาไปห้อยกระเป๋าได้เลยนะคะไปเกี่ยวห้อยกระเป๋าห้อยกุญแจก็ได้นะอันนี้ก็
ใช่ น้ำหนักเบามาก
ใช่ ส่วนราคาของเจ้าตัวนี้นะคะอยู่ที่150 บาทค่ะคุ้มค่ามาก
ถูกมากๆเลย คมมากด้วย ชอบความคมของน้องคนนี้จริงๆ
ๆใช่ใช่ใช่ พี่ว่ามันดีมากเลยนะและตัวพลาสติกตรงนี้มันเหนียวแล้วก็แข็งมากๆเลยอ่ะ มันไม่สามารถที่แบบหักแล้วหักได้เลยนะเนี่ยหักไม่ออกเลยนะ
พูดแล้วไม่เห็นภาพค่ะซื้อไปใช้
แข็ง ต้องลองนะคะ
ใช่
Safety Cutter ของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีอีกหนึ่งอันที่เหมาะกับการไปกางเต็นท์มากๆเลยคือนี่เลย มีสองสี มีสีน้ำเงินและสีแดงค่ะ
ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะเรียกว่า Pocket Mini Safety ค่ะ ก็คือน้องตัวจิ๋วเนี้ยจะจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ เพราะว่า มองเผินๆอาจจะดูแบบเอ๊ะอะไรไม่เหมือนคัตเตอร์นะคะ มาดูกันค่ะว่าใบมีดมันซ่อนอยู่ตรงไหน
ใช่
เปิดมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดันขึ้นไป ใบมีดซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ แถมยังเปลี่ยนใบมีดได้อีกด้วย แต่เมื่อเราปล่อยมือออก ใบมีดก็จะเด้งกลับ เนี่ยแหละค่ะที่เขาเรียกว่า safety เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเปิดค้างไว้แล้วลืมอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เชื่อว่าทุกคนก็ต้องเคยเป็น
เคย
เราวางไว้ที่พื้นอะเราเสี่ยงมากที่คนอื่นจะมาเหยียบ ก็คือเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ๆเลยนะคะ และเช่นกันค่ะ มีท้ายตรงนี้เหมือนเดิม ไว้กรีดกล่องกรีดอะไรได้ไม่บาดมือนะคะ
กรีดพวกเทปที่มันปิดอยู่บนฝากล่องเนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือได้2ฟังก์ชันอีกแล้ว แล้วก็คล้องเป็นพวงกุญแจได้อีกด้วย
น่ารักเก๋ๆนะคะ
อันนี้น่ารักจริง ราคาก็น่ารักด้วย
เท่าไหร่คะ
100 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้ยน่ารัก ราคาก็น่ารักนะคะ พี่ชอบสีแดง
อ่ะพี่เอาสีน้ำเงิน
<laughs> ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วคัตเตอร์ของ PakStore เนี่ยมีเยอะมาก มีทั้ง Safety Cutter แล้วก็คัตเตอร์ธรรมดา หรือว่าจะเป็นคัตเตอร์สำหรับงานศิลปะเราก็มีนะคะ เด็กๆใช้ได้ไม่บาดมือแน่นอนค่ะ ก็สามารถเข้าไปตามดูที่ Website ของเรานะคะ www.pakstore.net ค่ะ
A few moments later.
พี่ลูกหมีอิ่มแล้วมีหนังยางไหม
ไม่มีอ่ะ พี่มีแต่อันเนี้ย
ใช้ยังไงอ่ะ
อันนี้มันเรียกว่าที่หนีบปากถุงนะคะ หรือว่าคลิปล็อกนั่นเอง เคยใช้ไหม
ไม่เคย
อันนี้ดีมากพี่ติดกระเป๋าตลอดเลยนะ
เราใช้หนังยางมาตลอด
หนังยางอ่ะบางทีอ่ะเวลาตากแดดใช่ไหมมันก็เสื่อม พอเอามาใช้ซ้ำมันก็แบบขาดอ่ะ
แต่ก็จริงบางทีก็ขี้เกียจรัดรัดรัดหลายรอบ
นี่นะวิธีใช้พับปึ๊บ
เฮ้ยเอาดีมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
เสร็จแล้ว นี่ไง
แล้วขนมหนูจะยังกรอบเหมือนเดิมไหมเนี่ย
กรอบเหมือนเดิม ลมไม่เข้านะคะ ปิดสนิททุกอย่างเลย จริงๆไอ้คลิปล็อกเนี่ยมีหลายขนาดมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าถุงที่มันเล็กหน่อยก็ใช้อันเล็กลงก็ได้
ก็คือมีหลายขนาดให้เลือก เราตามสีนี่เขาก็มีหลายสีด้วย
ใช
สีน่ารักสุดๆ
่ คือบางทีอะเวลาเราหนีบปากถุงหลายๆอย่างถุงมันคล้ายๆกันใช่ไหม แต่สีมันสามารถจำแนกอาหารได้ไง
Make in Sweden ด้วย
ใช่อันนี้คือผลิตจากประเทศสวีเดนนะคะ รับรองเรื่องความเหนียว ความแข็ง ใช้ไปก็ไม่กรอบนะคะ อายุการใช้งานมันนานมากอันเนี้ย
คือเลิศอยู่นะ ก็คือแบบฟังก์ชันดีแล้วก็คุณภาพดีอีกด้วยใช่ไหม
นี่ แบบนี้มันมีหลายขนา ใช่ไหมตั้งแต่อันเล็กแบบจิ๋วๆแล้วก็ถึงขนาดใหญ่เลย แต่ว่ามันยังไม่หมดแค่นี้นะคะทุกคน เรามีเป็นแบบนี้ด้วย เป็นคลิปล็อกที่มีช้อนตักด้วย
อืม
สำหรับใครที่แบบ ไปดริปกาแฟตอนเช้าใช่ไหมล่ะ ไปกางเต็นท์ก็ต้องมีการดริปกาแฟ
อ่าใช่ถูกต้องมันถอดช้อนออกมาได้ด้วยนี่
ใช่
ไม่ใช้ช้อนแล้วก็คือเอานี้ไปหนีบเฉยๆก็ได้ช้อนออก
ก็เก็บช้อนไว้ที่ไหนก็ได้แต่พี่แนะนำว่าให้ติดไว้ดีกว่า
เออเลิศนะ
คือแบบเราใช้ตักอะไรง่ายกว่าเยอะ
ก็ใช้แบบพวกผงซักฟอกถุงผงซักฟอกให้แม่อะไรอย่างงี้ก็ได้
ได้หมด อันนี้มีคนซื้อไปเยอะที่เป็นแม่บ้านอ่ะ เพราะว่าเขาชอบเอาไปใช้กับผงซักฟอกที่น้องเพลงบอกนี่แหละ
ก็คือมีสองสีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะมีสีขาวนะคะ เป็นช้อนตักสีดำและก็เป็นสีแดง
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
1แพ็คมี3ชิ้นแบบนี้ราคา 120 บาท แต่เดี๋ยวก่อน
<laughs> เดี๋ยว
อะไร ตอนนี้ซื้อ 1 แพ็คแถมไปเลยอีก 1 แพ็คนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเท่ากับว่าเราได้6อันเหรอ
ใช่ได้ 6 อัน
ในราคา 120 บาท
ก็ตกอะไรแค่ 20 เอง
อุ้ ย
Made in Sweden นะทุกคน คือมันดีมาก
CF ค่ะ CF เลยอันนี้
ต้องมีติดไว้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะดูขนาดอื่นๆนะคะ เข้าไปดูในที่ Website pakstore.net ได้เลยค่ะ เรามีสินค้ามากมายให้คุณเลือกชมค่ะ
ค่ะแล้วมาถึงตัวต่อไปนะคะอันนี้หน้าตาเหมือนปลาทูแบบนี้เขาเรียกว่า gripper ค่ะ gripper ไว้ทำอะไรก็คือคล้ายๆกับที่หนีบปากถุงหรือคลิปล็อกเมื่อกี้เลยนะคะอันนี้ก็จะหนีบปากถุงเหมือนกันจะเป็นปากถุงขนาดใหญ่เช่นกระสอบอะไรอย่างนี้ที่มันใหญ่ๆนะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะคือสามารถใช้กับแบบพวกอาหารได้ ลูกค้าส่วนใหญ่ของเรานะคะก็จะซื้อไปพวกคลิปกระสุถุงกระสอบพวกน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างนี้
อ๋อ พวกอาหารหมาอาหารแมวเนาะมันก็จะช่วยไม่ให้ลมเข้าถุงใช่ไหม
ใช่ ใช่ไม่ต้องใช้เชือกหรือแบบหนังยางอะไรรัดเพราะมันรัดลำบากก็คืออันเนี้ยคลิปไปเลยจบแล้วคือล็อกได้นะไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปิดออกมาอาหารจะหกออกมาเลยเธอก็คือมีตัวล็อกจ้า
อ๋อ อ๋อ นี่ปุ่มตรงนี้ค่ะ สามารถหมุนล็อกไว้เลยเนี่ย ไม่ออกละ
และอีกอย่างก็พวกร้านแบบกาแฟชานมเอยอะไรเงี้ยค่ะลูกค้าประจำของเราเลยนะคะเขาก็จะซื้อไปคลิปพวกถุงชาถุงกาแฟต่างๆค่ะและเจ้าตัวนี้นะคะก็คือมีหลายสีด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีดำสีขาวสีเหลืองสีแดงนะคะก็คือแยกประเภทอะไรได้เหมือนกันหมดแล้วก็จะมีทั้งสองขนาดเปรียบเทียบกันให้ชัดเลยว่าขนาดต่างกันขนาดไหนนะรุ่นนี้นะคะจะเป็น
สีแดง
PA 150นะคะก็คือ จะใหญ่กว่า ส่วนรุ่นนี้ก็คือเป็น PA 100นะคะ ก็คือเล็กลงรองลงมานิดนึง อันนี้จะราคาอยู่ที่300บาท ส่วนตัวนี้จะอยู่ที่270บาทค่ะ
ถามว่า2ขนาดต่างกันยังไง จะเป็นที่ขนาดของการหนีบปากถุงระยะการหนีบเนี่ย อันใหญ่มันก็จะหนีบแบบถุงที่มันหนา ความกว้างของปากเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเทสให้ดูว่าใช้กับถุงยังไงนะคะ นี่เลย เราจะใช้กระปุกอันนี้นะคะ จะบอกว่าไป Camping แล้วต้องมีอะไรที่มันเป็นแบบธรรมชาติมากๆนะคะ ถ้าใส่ใบพลาสติกไปก็ทิ้งก็ลำบาก แต่ถ้าเป็นถุงแบบนี้เป็นถุงกระดาษที่ทำจากเปลือกไม้สนนะคะ รักโลกได้แบบ 100% เลยค่ะ
ใช่แล้วมันไม่ได้บางแล้วก็แบบเหมือนขาดง่ายนะคะ ดูค่ะว่ามันมี2ชั้นด้วยกันนะคะ ก็คือหนามากเลยทีเดียว หรือว่าใครจะนำไปใส่อาหารก็ได้ เรามีไซส์เล็กกว่านี้ ก็คือมันจะเป็น food grade นะคะ
อ๋อ
ก็คือใช้ร่วมกับอาหารได้
ค่ะ
อันนี้ก็จะย่อยสลายได้เลยนะคะ พวกชาวประมงอะไรเงี้ยค่ะ ที่เขาแบบทิ้งปลาทิ้งขยะปลาอะไรใช้คู่กับ gripper นะคะ ก็คือแบบว่าเพลงอ่ะเป็นคนที่แบบเหม็นถุงดำไม่ชอบอันเนี้ยเหมาะมาก
มันจะมีกลิ่นพลาสติกอะเนาะ
เนี่ย แล้วเราอ่ะก็ใช้ gripper ใช่ป่ะ เวลาไปกางเต็นท์อ่ะ
อ่า
ยกเลย เนี่ย ใส่ขยะไป แล้วเวลาจะไปทิ้งถังขยะ แล้วก็ยกไปแค่เนี้ย แล้วก็ทิ้งก็คือดึงออก ก็คือมือไม่ต้องสัมผัสกับขยะด้วย ก็คือดีมาก
อืม ค่ะแล้วถุงตัวนี้มันเหนียวมากเลยพี่พยายามฉีกอะแล้วมันฉีกไม่ออกจริงๆนะเนี่ย
ใช่ มันเหนียวจริงๆคือแบบบางคนจะคิดว่าแบบ
เออฉีกไม่ออกเลยอะ
เอ๊ะ แล้วพวกขยะไอ้น้ำเปื่อยๆแบบขยะเปียกอะค่ะ ขยะเศษอาหารอะไรเงี้ย มันก็ต้องขาด ไม่นะคะ บอกเลย
มันเหนียวมากเลยนะ
แล้วก็คือมันจะไม่ส่งกลิ่นเหม็นออกมาถ้าใช้ขยะอะไรอย่างนี้
ค่ะ อุ้ยน่าสนใจมากเลยอ่ะอันนี้ใบละเท่าไหร่คะ
ใบเนี้ยแค่ 25 บาทต่อใบเท่านั้นค่ะ เป็นราคาพิเศษที่ลดพิเศษแบบพิเศษพิเศษสุด
อืม อันนี้มันดีมากเลยอ่ะเพราะว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกรักธรรมชาติขึ้นมาเลยอ่ะ
ๆใช่
เวลาไปกางเต็นท์เราก็ต้องช่วยกันรักษาธรรมชาติกันด้วยนะคะจะได้มี
ถูกต้องค่ะ
ลานสวยๆไว้กางเต็นท์ตลอดไปเลย
นี่ค่ะเขามีเคลมด้วยว่าแบบ เขาแบบว่าเป็นแบบอีโคจริงรักโลก
อืมโอเคพี่ขอซื้อ2ใบนะคะ
จัดไปเลยค่ะ
มาถึงอุปกรณ์ไอเทมต่อไปนะคะ นี่เลยตระกูลสายรัดต่างๆนะคะ เวลาไปแคมป์ของก็เยอะจะเก็บของจะรัดของมันก็ต้องมีสายรัดนะคะ เราขอนำเสนออันแรกนี้เลยค่ะ สายรัดบันจี้บอลส์นะคะ มันเป็นสายรัดยังไงกันนะหน้าตาแปลกๆ นี่ค่ะ 1 แพ็คมี 3 ชิ้น 3 สีนะคะ สีเหลืองสีเขียวและสีน้ำเงิน เวลาเราจะรัดของนี่ยกตัวอย่าง ถ้าเป็นของแบบนี้ใช่ไหมเราอยากที่จะให้มันอยู่ด้วยกันเราก็นี่เลย ปึ๊บแล้วก็ เกี่ยวล็อกไว้อย่างนี้นี่ไง
ก็เหมาะมากๆสำหรับ Camping เพราะว่าของเยอะจริงๆ ไปรัดพวกถุงนอนอะไรอย่างงี้ให้มันรวมกันรัดเต็นท์หลายๆอันอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่แบบ มันของที่มันอยู่นอกกล่องที่เราไม่ได้ใส่กล่องเอาไว้เนาะ
ก็ต้องใช้สายรัดช่วยนะคะแล้วสายรัดนี่มันยืดได้เยอะมากเลยนะดูดิ
ใช่ อันนี้เอาไปแบบว่าแบบขึงพวกผ้าใบหรือแบบ flysheet พวก tarp ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือมันหน้าตาแบบอาจจะแปลกๆแต่คือมันทำอะไรได้เยอะมากจริงๆ
อ๋อ
มันเหมือนแบบสารพัดประโยชน์อะเนาะ
ใช่ใช่แล้วมันเกี่ยวง่ายมากนะมันแบบปึ๊บแล้ว แล้วมันก็ล็อกกันอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ได้หลุดออกง่ายๆนะคะ เพราะว่าการดีไซน์ของหัวลูกบอลเนี่ยมันช่วยเกี่ยว กับสายไว้ไม่ให้มันหลุดง่ายนะทุกคน เวลายืดก็ยืดได้เยอะนะคะ จะไปรัดเก้าอี้รัดเต็นท์ก็สบายมากเลยนะคะ อันนี้มีโปรโมชั่นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะมีโปรโมชั่นค่ะ ก็คือชิ้นละ 40 บาทนะคะ แต่ถ้าซื้อวันนี้นะ ซื้อ 2 แถม 1 ไปเลยค่ะ
โอ้ ยหนึ่งชิ้นที่บอกคือ1แพ็คนะคะ
ใช่ค่ะ 1 แพ็คก็คือได้ 3 เส้นเท่ากับว่าซื้อ
อ๋อ
2 แถม 1 เราได้ทั้งหมด 9 เส้นด้วยกันในราคา
โอ้
80 บาทเท่านั้น
เฮ้ยอันนี้ดีมากเลยอ่ะพี่อยากได้เลยอ่ะเพราะว่าพี่เป็นคนที่ของในรถค่อนข้างเยอะมาก จะไปรัดของไง
อาจจะแบบ รัดเก้าอี้ก็ได้ เก้าอี้อะไรอย่างเงี้ย รัดให้มันแบบหุบรวมกันอะ
อันนี้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ มีอีกหนึ่งไอเทมนะคะที่ทุกคนต้องมี เขาเรียกว่า recommend มากๆนะคะสำหรับสายกางเต็นท์นะคะ
เป็นมินิบันจี้นะคะ ก็คือเป็นสายรัดเส้นจิ๋วนั่นเอง จิ๋วแต่แจ๋วอีกแล้วนะคะ ในแพ็คเนี้ยจะมาทั้งหมด 8 เส้นด้วยกันค่ะ ก็คือมีสีดำ4เส้นแล้วก็สีม่วง 4 เส้นนะคะ จะมีตะขอคู่เล็กๆแบบนี้ ที่แบบแข็งแรงมากนะคะ แข็งแรงเท่าอันจริงเลย ยืดได้เยอะด้วย เดี๋ยวพี่ลูกหมีลองยืดให้ดูได้ไหมคะ
โอ้นี่พี่เป็นแรงผู้หญิงนะก็ยืดได้เท่าเนี้ย แต่ถ้าผู้ชายยืดจะยืดได้อีก
ก็คือยาวมาก
ใช่มันยืดได้อีกเยอะเลยค่ะทุกคน
แต่ความยาวปกติที่ยังไม่ได้ยืดก็คือ 25 เซนด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ทำมาจากยางพาราแท้ 100% เหมือนกันนะคะ
โอ้งั้นต้องเหนียวมากเลยสิ
ก็คือ ใช่ ไม่ยืดไม่ย้วยไม่ขาดง่ายแน่นอนนะคะ
อันนี้มันก็อเนกประสงค์เหมือนกันรัดอะไรได้เยอะมาก
ใช
จะเต็นท์จะถุงนอนจะ
่
tarp จะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะหรือรัดของแบบท้ายมอเตอร์ไซค์ท้ายจักรยานตะกร้าหน้ารถอะไรอย่างเงี้ย
เยอะ
ก็คือสะดวกมากจริงๆ ถูกมากด้วย
ตะขอเกี่ยวสองข้างปึ๊บสามารถรั้งสิ่งของไว้ได้ละ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเขาเคลมว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยสามารถยืดได้ถึง 8 เท่าเลยทีเดียว
จริงเหรอ
จากความยาว 25 เซนยืดได้ไปอีก 8 เท่า
ก็คูณไปอีกนะคะ คูณ 8ไปอีก โอ้โห
ก็คือเยอะจริงๆค่ะ
ยืดได้เยอะจริงๆ แล้วมันเป็นไหมคะที่แบบยืดแล้วยานไปเลยแบบไม่ได้กลับมาแล้วอะไรเงี้ย
ไม่มีแน่นอนค่ะของเราไม่ยานแน่นอน
ไม่มีสำหรับของ PakStore นะคะนี่
เพราะว่ายางพาราแท้ 100% ค่ะ
เนี่ยดูดิ ยืดหด
มาบอกราคาดีกว่าทุกคนจะอยากซื้อแน่นอน
เหมือนเดิมเลย เท่าไหร่
แพ็คนี้ 100 บาทเท่านั้นนะคะ
อ๋อ
100 บาทไม่พอ เราจัดโปรเหมือนเจ้าตัวนี้เลย ก็คือซื้อ 2 แถม 1 นั่นเอง
เย้ พี่จะได้ของถูกอีกแล้ว เพราะว่าเสาร์นี้พี่มีนัดไปกางเต็นท์ที่นครนายกนะคะ ต้องหาไอเทมดีๆไป
แนะนำเลยค่ะ จัดไป แล้วมาถึงสายรัดที่มีในท้องตลาดทั่วไปนะคะ แต่ของเราไม่เหมือนในท้อ ตลาดทั่วไป สายรัดของเรานะคะทำมาจากยางพาราแท้ 100% นั่นเองค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเส้นก็จะเป็นแบบเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นธรรมดา ซึ่งมี 2 หัวให้เลือกด้วยกันค่ะ มีตะขอเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตะขอคู่ค่ะ ก็คือฟังก์ชันการใช้งานนะคะ จะแข็งแรงทนทานทั้งคู่แน่นอนค่ะ แต่ว่าจะแตกต่างกันออกไปก็คือบางคนถนัดที่จะใช้งานแบบตะขอเดียว บางคนถนัดที่จะใช้แบบตะขอคู่นะคะ ก็เลือกความเหมาะสมแตกต่างกันไปนะคะ ซึ่ง 1 แพ็คเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 2 เส้นด้วยกันค่ะ ถูกมากนะ
ค่ะ
อย่างอันนี้นะคะ 60 เซนตะขอคู่ ในราคาเพียง 75 บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือได้ 2 เส้น คือแบบถูกมากเลยนะ เอาจริงๆ เพราะว่าคุณภาพดีขนาดนี้ แล้วก็มีหลายขนาดให้เลือกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 45 เซน 60 เซน 80 เซน หรือ 100 เซน อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
หลายๆท่านคงสงสัยว่าทำไมเราชอบพูดคำว่าคุณภาพดีมากดีมากมันดีจริงๆนะของทุกตัวที่เรามีเนี่ยคืออยากให้มาดูที่โชว์รูมของเรานะคะเรามีหน้าร้านหรือโชว์รูมนะคะอยู่ที่ถนนชัยพฤกษ์นะคะ
ตรงเชิงสะพานพระราม 4 ก่อนจะข้ามไปปากเกร็ดนะคะ
อืม
ถ้าอยากมาเนี่ยทักมาได้เลยที่ Line @pakstore.net นะคะแล้วเดี๋ยวแอดมินจะส่งแมปให้นะคะใช่
อ๋อ location ให้เลย
สายมอเตอร์ไซค์เนี่ยลูกค้าประจำเราเลย แวะมากันแบบทุกอาทิตย์กันเลยทีเดียว
อ๋อเหรอ
คือปากต่อปากบอกต่อไปว่าร้านนี้แบบของดีราคาถูกนะคะ มาซื้อกันที่นี่เลยทีเดียว
อืม วันนั้นเห็นว่าเป็นมี Delivery เจ้าหนึ่ง เขาแบบ ขับผ่านแล้วเขาเคยเห็น PakStore ในทาง Facebook นะคะเขาก็เลยเอ้ยอยากเข้ามาดูของจริงเขาเลยเข้ามาเลยค่ะแล้วก็มาดูที่โชว์รูมแล้วซื้อไปเลย3เส้น
ใช่ค่ะ
อื้อหือ
ก็คือเป็น FC
ดีเลยกลายเป็น FC ของเราไปเลยนะคะแล้วก็ชวนเพื่อนมาซื้อด้วยดีมากๆขอบคุณมากเลยนะคะที่มาอุดหนุนเรานะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ตระกูลสายรัดของเรายังไม่หมดแค่นี้นะคะ
เหรอคะ
เรายังมีสายรัดหัวเข็มขัด และก็สายรัดหัวเฟืองเกียร์ ก็คือสำหรับงานที่หนักขึ้นไปอีกค่ะพวกนี้
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วแต่ว่าบางคนอาจจะถนัดแบบนี้ไม่ถนัดยางยืด หรือแบบพวกงานหนักพวกยกของหนักรับของแบบหลายกิโลกว่านะคะ คือจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
อันนี้เราเลือกมาให้ชมแบบสาย Camping นะคะ ก็คือแบบเป็นลายพรางทหาร
อืม
เหมาะกับไปกางเต็นท์มากๆเลยนะคะ
จริง
ซึ่งหัวของมันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวเข็มขัดนะคะแบบนี้
ค่ะ
ก็คือตัวฟันเนี่ยหลายๆคนเนี่ยประสบปัญหาว่าหัวเข็มขัดแบบเนี้ยอะ เอาเข้าไปเนี่ยแล้วมันจะแบบดึงแล้วหลุดดึงแล้วหลุดแต่ดูอันนี้
เออจริง
นี่
โอ้แต่อันนี้ไม่หลุดเนาะ
ดึงไม่หลุดเพราะอะไรหัวเข็มขัดของเรานะคะ มีแบบว่า อันนี้นะคะที่ออกแบบมาคล้ายๆฟันปลานะคะ ให้กั สายรัดที่ถูแน่นเลยค่ะพี่ลูกหมีแล้วก็ไม่หลุดง่ายด้วย
เออแต่พี่เคยเห็นที่หนึ่งนะเวลาพอจิกลงไปใช่ไหมแล้วสายรัดมันกลายเป็นยุ่ยแบบเป็นรอยไปเลยอะ
ใช่ รันแบบวิ่งมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่อันนี้คือ
ไม่ค่ะสายรัดของเรานะคะเป็น PE นะคะ โพลีเอสเตอร์ค่ะ ก็คือจะเป็นแบบเนื้อพลาสติก
อืม
แต่ว่าเนื้อพลาสติกฟังดูแล้วเหมือนจะแบบบาดมือ แต่ไม่เลยค่ะ ลื่นมือมาก
อ๋อ
แข็งแรงมาก เราไม่ใช่แบบเขาเรียกอะไรอะด้ายถักนะคะ เราจะเป็นแบบ PE ค่ะ สายของเราทุกตัวนะคะ มันจะไม่ย้วยเหมือนที่เป็นพวกด้ายถักอะค่ะ ที่พี่ลูกหมีบอกว่ามันจะดึงออกมา
อืมอืม เออมันเกี่ยวหายไปเลย
ใช่ ตัวนี้นะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด 2 ขนาดด้วยกันนะคะ ก็คือ 3 เมตร แล้วก็ 5 เมตรนะคะ
ค่ะ
อะไรอีกวะ เหมือนไม่ได้พูดอะไรนะ อ๋อ ตัวนี้นะคะก็จะใช้รัดพวกของท้ายรถ บนแหลกหลังกระบะอะไรเงี้ยค่ะ เวลาไปออกทริปด้วยกัน แบบ
ค่ะ
ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย สายแคมป์เนี่ยของเยอะแน่นอนต้องใช้เพราะว่าแบบเดี๋ยวของจะหล่นลงมากลางทางนะของ
ใช่แบบว่าทางขรุขระหรือว่าขึ้นลูกขึ้นใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็มีลูกค้าประจำของเราเหมือนกัน
หรือ ค่ะ
ก็คือเป็นแบบพวกออกทริปอะค่ะ เป็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์อะไรเงี้ย
อ่า
ที่เขาออกเดินทางไปไกลๆ
ค่ะ
ก็คือมา แล้วเขาก็ชวนเพื่อนมาอีก แบบบอกปากต่อปากกันอีกแล้ว
อืม
ก็คือก็มาซื้อตามๆกัน
อืม
ก็คือติดใจกันทุกคนค่ะ
ค่ะ
ถูกและดีจริงๆ PakStore
ราคา
อ๋อ
เหมือนกัน
อย่าง ราคานะคะ เพียง 195 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ได้ของที่มีคุณภาพดีขนาดนี้
อ๋อ
ก็คือดีจริง
แต่มันสวยเนาะมันเข้ากับเต็นท์พี่เลยอะเต็นท์พี่เป็นสี่เขียวขี้ม้า
ๆใช ตอนเพนไปกางเต็นท์เพนเอาทำเป็นราวตากผ้าด้วยนะ
อ้าวเหรอ
คือได้ คือ adapt เป็นอะไรก็ได้พี่ลูกหมีเอาจริงๆ
อืมอืม
ก็คือมันสารพัดประโยชน์มาก นี่นะคะ อ๋อ แล้วปลายตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตะขอค่ะ
อ๋อมันเอาออกได้อีก
ใช่ ก็คือสะดวกมาก
ก็ดีนะเหมือนเรารัดฝั่งนี้เสร็จแล้วพอรัดเสร็จแล้วปุ๊บก็เอานี่ออก
ใช่เราไม่ต้องกดอันนี้ใช่
เออ
ก็คือสะดวกจริง
อืมแข็งแรงด้วยโอเคพี่ซื้อ
ๆ โอเค CF ค่ะ
รู้สึก พี่จะเอาหลายอันแล้วนะเนี่ย ตระกูลสายรัดของเราเนี่ยค่ะเป็นที่ขึ้นชื่อของ PakStore มากลูกค้าติดใจกันทุกคนแต่ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะคะเรามีอีกหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นสายรัดหัวเข็มขัดสายรัดเฟืองเกียร์สายรัดยางยืดที่เห็นกันอยู่แบบนี้นะคะสามารถเข้าไปชมสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ www.packstore.net ค่ะ มาถึงอีกหนึ่งไอเทมนะคะใครที่ของเยอะๆนะคะเราแนะนำนี่เลยรถเข็นพับได้ค่ะ
ใช่ค่ะ รถเข็นพับได้อันเนี้ยเป็นทรงกระเป๋า ซึ่งมันดีมากๆเลย เดี๋ยวเพนจะสาธิตให้ดูก่อนดีกว่าว่ามันดี ยังไง มันเก็บได้ มันพับเป็นถุงกระเป๋าได้
โอ้ย ยังไม่ถึง3วินาทีเลยเก็บเร็วมาก
เร็วไหมคะ ก็คือใช้บ่อยเชี่ยวชาญ ดูดิ ก็ถือเป็นกระเป๋าแบบนี้ก็คือพกขึ้นรถได้อะไรได้ ไปตลาดอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ไป Camping อะไรอย่างงี้นะคะ ได้หมดเลย
ซึ่งรถเข็นของเรานะคะมีทั้งหมด2ขนาดนะคะ
ใช่
ซึ่งสีฟ้าที่น้องเพลงถืออยู่เนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้ถึง25กิโลกรัมเลยค่ะ ส่วนสีเหลืองและสีแดงอันนี้นะคะสามารถรับน้ำหนักได้ถึง35กิโลกรัมแล้วก็ขนาดความกว้างมันก็จะกว้างกว่าตัว25กิโลนั่นเอง
ใช่ค่ะ ก็คือแล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหน
ค่ะ
ชอบใหญ่ชอบเล็ก ชอบของเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือดีทั้งหมดนะคะ แต่ว่าถ้าไปสาย Camping ก็อาจจะเลือกแบบ 35 กิโลกรัมก็ได้ค่ะ
ใช่
เพราะว่าแบบของจะเยอะนิดนึง
หลายอย่าง
ก็คือมันจะเป็นกล่องแบบเนี้ย เพลงแนะนำนะสาย Camping นะคะ ก็คือให้ใส่ของลงไปเลย แล้วก็ยกขึ้นรถเลยค่ะ พอถึงปุ๊บ แค่เราดึงก้านออกปุ๊บ
แล้วก็ลากไปเลย
ลากไปเลย ก็คือดีมาก พื้นขรุขระอะไรอย่างงี้ลากได้นะคะ ล้อลื่นไม่มีสะดุดจริงๆ
ค่ะ
ตัวนี้แข็งแรง และราคาก็คือถูกมาก ถูกกว่าที่อื่น
อ๋อเท่าไหร่บ้างคะ
ก็คือขนาดรับน้ำหนักได้ 25 กิโลกรัมอันนี้นะคะ 350 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้รับน้ำหนักได้ 35 กิโลกรัมในราคาเพียง
ค่ะ
420 บาทเท่านั้นนะคะ
โอ้ย 420พี่เป็นคนชอบสีแดงก็ต้องแดงแล้วแหละนะคะส่วนล้อเนี่ยมันลื่นมากเลยนะ
ใช่ ใช่ลื่นค่ะ
แล้วก็สามารถเข็นบนพื้นขรุขระก็ได้นะคะล้อที่จะแบบไม่กระเด้งออกมาแน่นอนนะคะส่วนสำหรับสายมอเตอร์ไซค์นะคะก็ถามว่าแล้วมอเตอร์ไซค์ใช้ได้ไหมใช้ได้นะตอนแรกก็เอาไปแบบนี้ก่อนเสร็จแล้วเราก็ช้อปปิ้งให้เรียบร้อย
ใช่ สายรัดไป
พอขากลับก็นี่เลยยกมาทั้งกล่องเลยค่ะไว้ท้ายมอเตอร์ไซค์ก็ใช้สายรัดรัดกับรถมอเตอร์ไซค์ได้เลยสบายมาก
สายรัดก็ต้องเป็นสายรัดของเราด้วยนะคะ
จะได้แบบว่าแข็งแรงใช่ไหม
ใช่
และนี่ก็เป็นอุปกรณ์ของ PakStore นะคะสำหรับใช้ในการกางเต็นท์ค่ะยังไงก็ขอฝากช่องทางของเราไว้ด้วยนะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทั้งทางเพจ Facebook นะคะหรือว่าจะเป็น Line Official ก็ได้หรือว่าใครที่แบบไม่ต้องถามอะไรแล้วฉันเห็นสินค้าแล้วสั่งได้เลยก็ Website เลยค่ะ pakstore.net นะคะยังไงก็ฝากทั้ง3ช่องทางไว้ด้วยนะคะอย่าลืมนะมี YouTube ด้วย
ใช่ ดูวิธีการใช้ต่างๆ
YouTube ใช่เรามีคลิปวิดีโอมากมายเลยนะคะ YouTube ของเราที่ช่อง PakStore นะคะยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะแล้ววันนี้พวกเรานะคะทีม Camping ก็ขอไปก่อนนะคะมาคอยติดตามกันนะว่าครั้งหน้าเราจะเป็นธีมอะไรดีนะจะเป็นไปทะเลหรือเปล่า summer นะคะหรือหน้าฝนจะเป็นแบบกางร่มมาพูดคุยกันหรือเปล่ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บาย